ขอบฟ้าอันดามัน
นะตรงไหนมีที่เที่ยวเต็มหมดเลย
ไปเรื่อยๆแหละพี่พอเที่ยว Krabi หมดแล้วก็ไปจังหวัดอื่นนะ
อ๋อประเทศเลยเหรอ
น้องวันอะไร น้องเดินมาแท่นวันจันทร์พี่ซันนี่วันจันทร์ถ่ายไหมครับ ถ่ายไหมครับ
อ่ะถ่าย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 
ถ่ายถ่ายเลย เนี่ยวิว Krabi สวย
เออใช่ใช่นี่วิว Krabi
ๆน้องถ่ายถ่ายน้องเขาก่อนก็ได้แล้ววันไหนมาดูวิว
ได้ครับได้
กระแทกสองครั้งแรงๆสามก็ได้สองก็ดีครับ
Krabi ในหนึ่งเดือนไม่หมด
กระแทกอีกสามครั้ง แรงๆไงครับ
เธอเขียนให้ฉันหน่อย นี่คือวิธีปั๊มพระครับ How to make uh is like Thai amulet. First, we write the name into the, I think it's school, I don't know.
ถ่ายรูปตอนปั๊มพระนะครับ
ได้ได้
ได้เลย ถ่ายองค์พระเก็บไว้ด้วย
เสร็จปุ๊บไปขั้นตอนไหนต่อพี่เขียนนี้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเขียนเสร็จแล้วเกิดวันอะไร
เกิดวันศุกร์
เดี๋ยวไปที่แท่นมันศุกร์เดี๋ยวกดพระที่แท่นมันศุกร์เลย
ปั๊มเลย โอเค
ปั๊มกันเลย
เรียบร้อย
น้องเดินไปแท่นมันศุกร์จ้าเดินตามที่เสื้อเหลืองไปเลย
ไป ปั๊มพระวันศุกร์ แล้วก็
จับที่ผ้า
จับผ้า
กระแทกลงค่ะสามครั้ง ดึงลงสามครั้ง อีกสองครั้ง
One two
ปล่อยมือค่ะ
จ้ะ โอ้โอ้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
ฝรั่งรับได้รับความนิยมเยอะไหมฝรั่งมาไหม
ฝรั่งก็ทำ
ฝรั่งก็มา
จ้ะมาเลจีน
แล้วอย่างนี้ไปไหนต่อครับ
มาเลสิงคโปร์ นั่งว่าคาถาตามป้ายแดงค่ะ
นั่งนั่งว่าคาถาตามป้ายแดง
ครับว่าหาตามป้ายเลยครับตัวบนตัวล่างก็ได้นะครับพี่
โอเคโทษครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอหังวันทามิสารีริกธาตุโยอหังวันทามิสัพพโสสาธุ Oh, they also have English for the foreigner. Thanks for watching. อ๋ออธิษฐานด้วยเหรอ โอเคครับ ขอให้แฟนๆ ทุกคนก็สุขภาพร่างกายดีเหมือนผมครับ Peaceful for the world. Thanks for watching. This is my wish.
พี่พี่พี่อ่านตามป้ายแดงไง
ใช่
พี่รู้ไหมทำไมป้ายแดง
ทำไมอ่ะ
ฮะ เพิ่งถอยมาไง
พี่น้อง
เพิ่งถอยมา
อ๋อ
น้องได้ซูมพระหรือยัง
ซูมอยู่
ซูมซูมเลยจ้ะซูมทั้งหน้าทั้งหลังเลยเก็บไว้เลย
อ๋อ ได้ได้ได้อ๋อต้องถ่ายไว้ใช่ไหม
พี่
ถ่ายเก็บไว้ว่าเป็นพระของเราบางทีเราต้องการใส่กรอบเราต้องการไว้หน้าคอมเพราะไปหาทำที่อื่นไม่มี
รถเอ้ยป้ายเพิ่งถอยมา
อ๋อ
ยังไม่เปลี่ยนเป็นป้ายขาวเลย
เป็นป้ายแดงใช่ไหม
ป้ายแดงครับ
โอเค โอเค
โอเคนะครับพี่
อันนี้อะไรพลิกพลิกพลิกได้ไหม
พริก พริกไม่เผ็ดครับพี่ครับ
โอเค เออ ใช่ใช่ใช่โอเค thanks for what
พี่เอาใหม่ครับอย่าพึ่งนะ
เออ
ตั้งกลางๆเลยครับ
โอเค อืม ได้ละ
โอเคนะ
โอเค
ด้านหน้าเอาอีกทีไหม
เออได้ได้อีกทีได้หนึ่งสองอ่ะ แล้วไงต่อ
อ่ะพี่
เอาไป
พี่ร้อนนะ
ทำไมอ่ะ
สดสดร้อนร้อน
เอาไป อ๋อ วางไว้ตรงนี้เหรอ โอเค God bless. Thanks for watching.